จากสถิติการบริโภคยาสูบในกลุ่มเยาวชน พบว่าเยาวชนที่อยู่ในสถานศึกษาเขตชนบทนั้นมีการสูบบุหรี่มากกว่าเขตเทศบาล และมีแนวโน้มที่จะขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
การบริโภคยาสูบของคนไทยในกลุ่มเยาวชนวัยระหว่าง 15-24 ปี มีอัตราการสูบบุหรี่เพิ่มขึ้น นั่นหมายถึงเยาวชนที่อยู่ในสถานศึกษาเข้าถึงการสูบบุหรี่มากขึ้นด้วย จากสถิติปี 2554 อัตราการสูบบุหรี่แบ่งตามเขตเทศบาลและเขตชนบทพบว่า เขตชนบทมีการสูบบุหรี่มากกว่าเขตเทศบาลถึง7.4% สะท้อนให้เห็นว่าการแก้ปัญหาบุหรี่ที่ผ่านมายังเข้าไม่ถึงพื้นที่ชนบท
สูบบุหรี่เนี่ยจริงแล้ว ในปี 52 เนี่ยอัตราการสูบบุหรี่ของคนไทย เพิ่มขึ้นนะตัวเลขแน่ๆเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวเลขไปนะจาก 52 เป็น 54 เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
56เนี่ยได้ยินว่าลดลงเหลือ19
แต่ 54มันลดลงเล็กน้อยแต่เรากำลังเช็คดูว่ามันเป็นปัญหาเรื่องอะไรบ้าง
เรื่อง
ปัจจุบันประเทศไทยมีการกระจายอำนาจลงสู่ชุมชน แต่หากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ในพื้นที่ชุมชนนั้นๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุนการแก้ปัญหาก็จะทำให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ ในการสนับสนุนให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมากขึ้น
ผลจากที่เราทำการสำรวจ จัดกิจกรรมไปในชุมชนของเรานะครับ ผลปรากฏว่านะครับคนเลิกสูบบุหรี่ของเรานะครับ ระยะ 1 เดือนนะครับ เราทำได้นะครับ จากเราตั้งเป้าหมายไว้นะครับ อยู่ที่ 400 นะครับ คนเลิกสูบบุหรี่ 1 เดือนได้อยู่ที่ 389 คนเยอะไหมครับ นะครับ แล้วเราเฝ้าระวัง 6 เดือนมากกว่า 6 เดือนถึง 1 ปีนะครับ คนที่สูบบุหรี่นะครับอยู่ที่ 86 คน นะครับ จะเห็นว่าก็ยังมีคนที่เลิกสูบบุหรี่ได้นะครับ ถามว่า แม้แต่คนเดียวผมดีใจไหมผมดีใจมากนะครับ ที่จะให้คำแนะนำและช่วยให้เขาสู่กระบวนการเลิกบุหรี่ได้นะครับ
สำหรับเป้าหมายสูงสุดของการควบคุมยาสูบของประเทศไทย คือการลดอัตราการสูบของประชาชน และลดอัตราการบริโภคต่อหัวของประชากร โดยมาตรการด้วยการเพิ่มภาษีได้ผลดีที่สุด ส่วนนโยบายมาตรการชุมชนซึ่งร่วมกันขับเคลื่อนโดยคนในชุมชน ก็ย่อมส่งผลให้อัตราการสูบบุหรี่ลดลง และจำนวนการลดละเลิกเพิ่มขึ้นได้